เรื่องสั้นจบในตอนเรื่อง บอดี้การ์ดคนนี้คือเมียสุดหวงของผม แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta เสียงที่ดังออกมาจากในห้องของเจ้านายของตนเอง ทำให้เบล บอดี้การ์ดสาวหุ่นเฟิร์ม ถึงกับต้องชะโงกหน้าเข้าไปดู เกิดอะไรขึ้นหรอคะคุณเจส เสียงของเขายังคงส่งมาจากทางห้องน้ำ เธอจึงค่อยๆเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง มีเสียงเพียงคนคนเดียวที่ส่งเสียงแปลกๆออกมาจากในนั้น เธอรีบคว้าปืนที่ซ่อนเอาไว้บริเวณต้นขา แล้วค่อยๆยื่นหน้าเข้าไป เห็นเพียงเจ้านายหนุ่มของตัวเองที่ก้มหน้าก้มตาอาเจียนใส่ท่อที่อยู่ในบริเวณอ่าง คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เธอเก็บปืนใส่ซองของมันและลูบหลังลูบไหล่ของเขาโดยไม่รังเกียจ พระเจ้า ผมไม่รู้เลยว่าผมเป็นอะไร เขาหันมาบอกกับสาวลูกครึ่ง ที่ตอนนี้มีเหงื่อเต็มใบหน้าเพราะเธอเพิ่งไปออกกำลังกายมา คุณเป็นแบบนี้มากี่วันแล้ว เธอถามเมื่อเขามีสีหน้าซีดเซียว สองสามวัน มีหน้าเล่าหน้าของคุณถึงได้ซีดๆ ฉันสงสัย ฉันไม่เคยเป็นอะไรเลยเธอก็รู้ เจส เอ่ย แล้วมองหน้าเธอ ประจำเดือนของคุณไม่มานานเท่าไหร่แล้ว หญิงสาวทำท่าคิด หนึ่งเดือน เธอหรี่ตามองเขาอย่างไม่อยากจะเชื่อ คุณอย่าบอกนะ คุณต่างหาก บ้าเอ้ย เธอแทบจะบ้าคลั่ง เธอเดินไปวนมา ฉัน ฉัน มือน้อยๆ แตะบริเวณหน้าท้อง เขามองอากัปกิริยานั้น จะลองตรวจดูไหม หญิงสาวมองเขาค้อนๆ เป็นเพราะคุณ แต่ผมไม่เสียใจเรื่องนั้นหรอก เฮงซวย เธอด่าเขา ช่วยไม่ได้ เขายักไหล่เหมือนไม่ยี่ระ เราจะไปโรงพยาบาล เธอเชิดหน้าและเดินออกไปจากห้องของเขา ทิ้งให้คนหน้าซีดได้แต่กุมขมับ เพราะยังรู้สึกเวียนหัว บ้าเอ้ย เกิดมาตั้งสามสิบกว่าปี ไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน นี่กูกำลังแพ้ท้องแทนเมียเหรอวะเนี่ย เสียงของเขาที่เปล่งออกมา ผสมไปด้วยความสุข เขายิ้มนิดๆ ก่อนจะค่อยๆลุกขึ้น ล้างหน้าล้างตาล้างตัว เพื่อให้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาบ้าง พอลงมาข้างล่าง กาแฟและขนมปังปิ้งเพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่เขาแตะต้อง บอดี้การ์ดสาวอยู่ในชุดสูททะมัดทะแมง เรียบร้อยอยู่ก่อนแล้ว คุณไม่ควรทำอะไรเร็วๆ เขากระซิบเตือน หญิงสาวใช้ศอกกระทุ้งเขาเล็กน้อย ทำให้เขายิ้มนิดๆ นี่เป็นอาการหยอกเอินของเธอ ผู้หญิงสาวที่แสนบริสุทธิ์ ผู้หญิงที่เขาไม่รู้ว่าหลงรักเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ และยินดีที่เกิดการผิดพลาดขึ้น ในที่สุดทั้งคู่ก็ไปถึงโรงพยาบาล นายแพทย์ทอม เงยหน้ามองเขาด้วยความไม่อยากจะเชื่อ แกจะให้ตรวจอะไรนะ ตรวจการตั้งครรภ์ บอดี้การ์ดสาวหน้าแดงขึ้นมาหนึ่งเฉด อะไรวะ แต่เธอเป็นบอดี้การ์ดของแก อะไรก็เกิดขึ้นได้ ทอมยิ้ม และเห็นด้วย เพราะเบลเป็นผู้หญิงที่สวยจริงๆ แม้เธอจะไม่ค่อยยิ้ม แต่ใครๆก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้หุ่นเสีย ใบหน้าสวยกระชากใจ เป็นใครก็คงอดใจไม่ได้ทั้งนั้น เพียงแต่อยากรู้จังว่าเธอไปยอมตกล่องปล่องชิ้นกับไอ้หมอนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาล่ะ ฉันก็จะช่วยนายอย่างเต็มที่แล้วนะ คุณหมอหนุ่มจัดการตรวจเธอ และผลที่ได้รับออกมาเป็นเช่นนั้นจริงๆ หญิงสาวที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขากำลังตั้งครรภ์ เธอเองก็ได้แต่หน้าซีด เออ คือ ฉัน เอาน่า ใครๆก็คงพูดไม่ออกว่าแต่นายจะเอายังไงกับเรื่องนี้วะ เมื่อหมอหนุ่มเอ่ยถามเขาก็ได้แต่ พูดอะไรไม่ถูก อย่างน้อยฉันก็ต้องรับผิดชอบเมียกับลูกของฉันละวะ งั้นเหรอ ขอให้โชคดีนะเว้ยเพื่อน เออ เขาพาเธอออกมาด้านนอก คุณนั่งตรงนี้ เขาบอกกับเธอ ปกติฉันต้องดูแลความปลอดภัยให้คุณ แต่ตอนนี้คุณกำลังท้องลูกของผม หญิงสาวขมวดคิ้วนิ่วหน้า ฉันยังแข็งแรง แค่ท้อง ห้ามออกกำลังกายรุนแรงด้วย หญิงสาวถึงกับขบกราม ชีวิตของเธออยู่กับความแข็งแรงมาตลอดชีวิต อยู่ดีๆต้องมีเจ้านายของตัวเองมาคอยบงการว่าอย่าทำอย่างโน้นอย่าทำอย่างนี้ ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย แต่มันเกิดขึ้นแล้ว ฉันเอาเด็กคนนี้ออกได้ไหม ไม่ ห้ามเด็ดขาด ผมจะให้คุณเดือนละหนึ่งล้าน อยู่ๆเขาก็พูดแบบนั้น คิดว่าฉันเห็นแก่เงินเหรอ แล้วใครกันน้าขอเงินเดือนเดือนละห้าแสน หญิงสาวทำหน้าบูดบึ้ง และเชิดหน้าไม่ยอมมองเขา ถ้าคืนนั้น ถ้าเธอไม่เมา ถ้าไอ้เวรตะไลนั่นมันไม่หยอดยาอะไรก็ไม่รู้ลงไปในเหล้า เธอกับเขาก็คงไม่มีวันนี้ และที่สำคัญเธอก็ลืมป้องกันไปเลย อะไรที่ทำให้เธอหลงลืมไปขนาดนั้น เธอเอาชนะเขาได้สบายๆ แต่เธอกลับโอนอ่อนผ่อนตาม เจสเป็นผู้ชายที่เธอรู้สึกได้ถึงความนุ่มนวลของเขา รู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งของเขา ทั้งสองต่อสู้มาร่วมกัน ในยามที่เขาเกิดคับขันขึ้นมา เขาเป็นถึงนักธุรกิจใหญ่โต เขามีโปรเจกต์ในหัวมากมาย และมีคนคัดค้านเขาอยู่ตลอดเวลา และเธอเป็นบอดี้การ์ดคนเดียวที่สามารถดูแลเขาได้ เธอเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกพ่อทิ้ง แม่ก็เสียชีวิตไป ทำให้เธอต้องอยู่ในสถานสงเคราะห์ในประเทศไทย จนกระทั่งเธอได้พบกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาแนะนำและชวนเธอเข้ามาอยู่ในองค์กรจนเธอได้เข้าไปอยู่ใน สถานที่ลับๆ ที่ทุกคนในนั้นจะต้องฝึกหัด และแข็งแกร่ง เธอต่อสู้มาตลอดชีวิต แฝงตัวทำงานมาตลอดชีวิต เกือบเอาตัวไม่รอดมาตั้งหลายครั้ง แต่เธอก็ต่อสู้มาได้ด้วยดีตลอดเวลา จนกระทั่งเธอเห็นประกาศที่รับพนักงาน มันเป็นการรับพนักงานเป็นบอดี้การ์ด และเธอคือหนึ่งในนั้น เธอไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตั้งแต่เจอเขาครั้งแรก เจส ผู้ชายคนนี้มีแววตาที่เธออ่านไม่ออก เธอควรจะรู้ว่าเขาคิดอะไร แต่ทุกครั้งที่เขามองมา เธอจะไม่รู้ และต้องเดาตลอดเวลา เธอเคยต่อสู้ร่วมกันกับเขา จิกหัวนางนักฆ่าที่พยายามจะเข้ามา และใช้เดินร่างเข้าหาเขา เราต่อสู้กัน นางผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ในชุดบิกินี่ แช่น้ำในอ่างกับเขาแท้ๆ คุณพระ เธอไม่อยากนึกถึงตอนนั้นเลย บิกินี่หลุดไป ผู้หญิงคนนั้นต่อสู้กับเธอด้วยเรือนร่างอันเปลือยเปล่า ในน้ำในขณะที่เขานั่งมองดูอย่างเฉยเมย คุณพระคุณเจ้า เมื่อเธอหันมามองเขา เขาก็ยิ้ม และที่สำคัญ เขากำลังตื่น โธ่ ผู้ชายเฮงซวย คุณนี่มันมีอารมณ์แม้กระทั่งกับนักฆ่า เขาถึงกับหัวเราะ เขาไม่ได้มีอารมณ์กับผู้หญิงผมทองคนนั้นเลยแม้แต่น้อย แต่เธอซี่ ใส่ชุดสีขาว พอเปียกน้ำมันก็เห็นอะไรต่ออะไรข้างในไปหมด เธอต่างหากที่ทำให้เขามีอารมณ์ และเมื่อเธอขออนุญาตออกไปสังสรรค์ในวันที่เขาต้องจมจอมอยู่ในห้องแลบของตัวเอง เขาก็เห็นว่าเธอเมามา และมันเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอยากได้เธอ ไม่อยากจะเชื่อว่าเธอจะตรงเข้ามาหาเขา จูบเขาอย่างเร่าร้อน และเขาคิดว่าเธอมีประสบการณ์แต่เปล่าเลย เธอเป็นผู้หญิงที่เก่งมากในเรื่องการปกป้องเขา แต่เขาไม่อยากรู้ว่าเธอจะอ่อนหัดในเรื่องนี้ ในที่สุด เขาก็สอนเธอ พาเธอไปหาฝั่งฝัน วันนี้เป็นวันของเขา เขาจะทำให้เธอตกเป็นของเขาทั้งตัวและหัวใจ หญิงสาวกรีดร้อง ต่อสู้ดิ้นรน หาความสุขให้ตัวเองในขณะที่เขาก็ต้องพยายามหาความสุขให้ตัวเองด้วยเช่นกัน มันเป็นเซ็กที่เร่าร้อนที่สุดเท่าที่เขาเคยรู้จัก เคยรู้จักมาในชีวิต บอกตามตรง นางทางโทรศัพท์เกรดเอ ยังไม่มันเท่าเธอเลย นี่แหละคู่ชีวิตของเขา ผู้หญิงที่เขาตามหามานาน ผู้หญิงที่จะไม่แทงเขาข้างหลัง เจส เขาเรียกรับยาแล้ว หญิงสาวกระทุ้งเตือน ชายหนุ่มถึงกับหัวเราะเมื่อนึกถึงเรือนร่างอันเปลือยเปล่าของเธอในจินตนาการ หลังจากนั้นเธอไม่ยอมให้เขาแตะต้อง และแน่ละว่า เขาก็ยังพยายามประนีประนอม หว่านล้อมเธออย่างเต็มที่ แต่มันไม่สำเร็จ จนกระทั่ง คุณไม่มีอาการแพ้บ้างเลยเหรอ ไม่ ผมเวียนหัว คุณพาผมไปพักหน่อยได้ไหม มันเป็นคำออดอ้อน ซึ่งเธอเองก็ไม่คุ้นชิน คุณไปเองไม่ได้หรือไง ไปเองได้ก็ไปนานแล้ว พอเขาพูดอย่างนั้น เธอก็เลย รู้สึกว่าต้องดูแลเขาบ้าง เธอเป็นคนท้องแท้ๆ แต่เธอกลับไม่มีอาการแพ้ แต่ต้องคอยดูแลตัวเอง มานี่มา เธอพยุงเขาเดินขึ้นไปที่ชั้นของเขา พาเขาไปจนถึงที่ห้องพัก ชายหนุ่มพยายามไม่เอาแรงของตัวเองไปทับบนไหล่ของเธอ นี่ ฉันท้อง ไม่ได้เป็นคนพิการนะคุณ ก็ผมกลัวคุณจะหนัก โอ้ย ไร้สาระจริงๆ เอาละ คุณนอนพักตรงนี้ เดี๋ยวฉันจะ อุ๊ย เรือนร่างที่แข็งแกร่ง แบบทะมัดทะแมงของเธอ ล้มลงบนตัวของเขา ขอจูบหน่อยนะ ยาหยี ผมหิวคุณจะแย่ แต่ฉันท้อง ผมถามเพื่อนผมแล้ว มีอะไรได้ปกติ ไม่มีอะไร แค่ลดความรุนแรงลงหน่อย คุณนี่มันบ้าจริงๆ บ้าก็บ้ารักนะ ประสาทด้วย ผมยอมรับเต็มเหนียวเลยจ้ายาหยี เลิกเรียกว่ายาหยีนะ หญิงสาวเริ่มแก้มแดง และเขาเห็นว่ามันน่ารักเป็นบ้า ได้จ้ะ ที่รัก ที่รักก็ห้ามเรียก ได้หมดแหละจ้ะ หญิงสาวสบตาเขา แม้เธอจะรู้สึกเขินเล็กน้อย แต่ตอนนี้ เขาก็ค่อยๆกดศีรษะเธอลงมา ในที่สุดเขาก็ได้จูบเธอ ผมจะดูแลคุณเอง ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เขาบอกชิดติดริมฝีปาก หญิงสาวครางในลำคออย่างแผ่วเบา ราวกับจะตอบรับ ในขณะที่ทั้งคู่จูบกัน มันเป็นวาระที่ทำให้เธอรู้สึกมีความสุขที่สุดในโลก เธอรู้ว่าผู้ชายคนนี้สามารถเปลี่ยนโลกที่ไม่มีใครของเธอได้ และเธอก็ หัวใจของเธอบอกว่าเธอรักเขาเข้าแล้ว เธอไม่ควรจะรักใคร แต่มันเกิดขึ้นแล้ว นี่เธอกำลังรักเจ้านายตัวเองหรือนี่ หญิงสาวนอนแผ่หราลงบนเตียงของตัวเองในขณะที่เขาเลือกที่จะอยู่ข้างบนและกำลังทำทุกอย่างให้เธอมีความสุขสมในเกมกาม เขายกตัวเธอขึ้นให้อยู่ออนท็อป ในขณะนั้นหญิงสาวก็กำลังหาความสุขให้กับตัวเอง มันคือความสุข มันคือความรู้สึกที่เธอไม่คิดว่าเธอจะได้รับ หญิงสาวกรีดร้อง ใช้มือของตัวเองขยี้ขยุ่มบนอกเขา ชายหนุ่มไม่เคยต่อว่าเธอเลยแม้แต่น้อย เขาส่งเสียงครางในลำคออย่างสะอกสะใจ ผู้หญิงคนนี้แหละที่เขาต้องการ เขาจับมือเธอไว้มาจูบ หญิงสาวขนลุกชูชัน ว้าว มันคือความสุขที่เธอไม่เคยคิดเลยว่ามันจะดีขนาดนี้ ในที่สุดทั้งคู่ก็สวนซบกัน มีเสียงกอกแกกอยู่ด้านนอก หญิงสาวค่อยๆเอื้อมมือไปใต้โต๊ะ ในที่ที่เธอซ่อนปืนเอาไว้ ผมจะไปเปิดกล้อง ชายหนุ่มหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองเปิดกล้องดูว่าข้างนอกมีอะไร แต่กล้องใช้ไม่ได้ เขากระซิบบอกเธอ หญิงสาวจุปาก และบอกให้เขาไปที่ห้องที่ใช้ซ่อนตัว แต่เขาไม่ยอมไป เขาคว้าชุดคลุมของตัวเองและคว้าให้กับเธอ ในขณะที่เธอยืนอยู่หน้าประตู เขาชี้บริเวณท้องของตัวเองบอกให้เธอรู้ว่าเธอควรต้องระมัดระวังเรื่องลูก หญิงสาวพยักหน้า และขอให้เขาเข้าไปหลบ ไม่ได้ คุณเป็นเมียและคุณกำลังอุ้มท้องลูกของผม นั่นคือสิ่งที่เขาพูดออกมาโดยไม่มีเสียง หญิงสาวใช้มือประคองท้องของตัวเองอยู่กับแม่ก่อนนะลูก เราต้องมีเรื่องสะสางกันนิดหน่อย และแล้ว เสียงนั้น ที่เธอได้ยินมันเป็นเสียงนับ หนึ่ง สอง สาม มีเสียงระเบิดบึ้มเข้ามา ขณะนั้นที่เธออยู่ข้างประตู เธอก็รัวปืนยิงออกไป ได้ยินเสียงร้องโอดโอยและเสียงอะไรต่อมีอะไร ท่ามกลางฝุ่นควัน ขณะที่ชายหนุ่มก็คว้าปืนอีกกระบอก ช่วยกันรัวปืน มีทั้งแขนขาใช้ทุกอย่างที่พอจะทำได้ เขาคอยระมัดระวังตัวให้เธอ หญิงสาวต่อสู้เก่งอยู่แล้ว เธอรู้ว่าควรจะต้องทำอะไรอย่างมีสติ ใช้ชั่ววินาทีที่มันกำลังตกใจ ต่อสู้กับศัตรูที่พร้อมจะมาเอาชีวิต ว่าที่สามีของเธอ เธอจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเขา และแหล่งเงินแหล่งทอง ที่จะทำให้เธอมีกินมีใช้ไปตลอดชีวิต ที่สำคัญ หัวใจของเธออยู่ที่เขาแล้ว เธอจะไม่ยอมให้มันมาพรากเอาเขาไปเด็ดขาด เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เธอจะทำ พวกกลุ่มคนร้ายค่อยๆร่วงลงทีละคนสองคน พวกมันไม่ได้ตายทีเดียว แต่เธอเลือกยิงในจุดที่มันจะไม่สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้กับเธอได้ ปืน เธอตะโกนเตือนเมื่อผู้ชายคนหนึ่งกำลังหันปืนมาทางเขา เขาพุ่งตัวหลบไปทางหนึ่ง ลูกปืนเฉี่ยวแขนเขาไปเพียงเล็กน้อยในขณะนั้น หญิงสาวก็ยิงเปรี้ยงเดียว เข้าที่ไหล่ขวาของมันที่ถือปืน ปืนตกกระเด็นทำให้เธอต้องรีบเตะปืนออกไป ในขณะนั้นบอดี้การ์ดของเขาที่เหลืออยู่ก็รีบพุ่งตัวเข้ามาช่วย พระเจ้า พวกแกไปอยู่ไหนมา พวกเรามีสัญญาณเตือนไปทางข้างหลังเราเลยต้องไปทางนั้น พวกคุณนี่โง่จริงๆ แทนที่จะไปแค่คนสองคนแต่ดูนี่สิ เธอสวดยับ เพราะพวกนั้นไม่ค่อยมีสมองหากเธอไม่ได้สั่งการ ขอโทษครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเหรอ ในที่สุดเขาก็หันมามองเธอแบบยิ้มยิ้ม หญิงสาวจึงรู้ว่าทุกคนถูกสั่งให้เรียกเธอว่าเป็นคุณผู้หญิงไปเรียบร้อยแล้ว ไม่อยากจะเชื่อ ผู้หญิงที่เคยไม่มีหัวนอนปลายเท้า ผู้หญิงที่เคยเป็นเพียงเด็กกำพร้า บัดนี้กลายเป็นคุณผู้หญิงของนักธุรกิจที่อาจจะรวยเป็นหมื่นล้าน เขาจีเนียสที่สุดและเขา กำลังบอกว่า เธอคือ คู่ชีวิตของเขาอย่างนั้นหรอ หญิงสาวปกปิดอาการเขินอายของตัวเอง เซ็กเพียงครั้งเดียวในครั้งนั้น เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล หญิงสาว ค่อยๆขยับเข้ามาในห้อง เธอกุมท้องของตัวเองขณะที่นั่งลงบนเตียง มองดูทุกคนกำลังจัดการกับคนร้าย ลากพวกมันออกไปทีละคน โชคยังดีที่พวกมันไม่ตาย ทำไมล่ะคะ ไม่อย่างนั้นผมก็ต้องพาคุณพาลูกออกไปข้างนอก ไปอยู่ที่อื่นนะสิ ไม่งั้นที่นี่ผีคงเฮี้ยนน่าดู โธ่ เธอหัวเราะ และอาการหัวเราะของเธอนั้นทำให้เขายิ้มออก นานแค่ไหนแล้วนะ ผมไม่เคยเห็นคุณหัวเราะเลย ฉันไม่เคยหัวเราะหรอคะ ก็อาจจะมีครั้งหนึ่ง เมื่อไหร่ นานมาแล้ว มีเด็กผู้หญิงคนนั้น ที่วิ่งมาชนคุณ เธอทำไอศครีม เปื้อนเสื้อของคุณ หญิงสาวขมวดคิ้ว เธอจำได้ดีในเหตุการณ์นั้น นั่นก่อนที่ฉันจะทำงานกับคุณอีกนะ ใช่ หญิงสาวขมวดคิ้วจ้องมองเขาอย่างไม่อยากเชื่อ อย่าบอกนะ ว่า ที่ฉันมาเป็นบอดี้การ์ดให้คุณ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ก็ไม่ใช่ คุณนี่มัน มันอะไรจ๊ะที่รัก ห้ามเรียกที่รัก ยาหยีก็ไม่ให้เรียก ที่รักก็ไม่ให้เรียก จะให้ผมเรียกว่าอะไรจ๊ะ แม่คุณทูลหัวหรือไง โอ๊ย คุณนี่ เธอหัวเสียแต่เขาขยับเข้ามาใกล้ ประคองใบหน้าที่งดงามของเธอขึ้นมาเพื่อจูบประทับ ผมรักคุณตั้งแต่ตอนนั้นแหละ แต่คุณใจแข็งไปหน่อย จีบยังไงก็ไม่ติด แต่ตอนนี้ผมว่าคุณคงไม่ใจอ่อนแบบนั้นแล้วใช่ไหม หญิงสาวพูดไม่ออกบอกไม่ถูก เธอไม่รู้หรอกว่าเธอจะบอกกับเขาว่ายังไง เธอรู้เพียงแต่ว่าชีวิตนี้ของเธอก็คงจะขาดเขาไม่ได้เช่นกัน หญิงสาวจับมือเขาไว้ ให้โอบรอบตัวเธอในขณะที่เธอกอดเขาซุกใบหน้ากับอกของเขา เงยหน้าขึ้น เพื่อรับจูบจากเขา เขาไม่สมควรจะมีบอดี้การ์ดด้วยซ้ำ เขาเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งและฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เธอจะได้มายืนอยู่เคียงข้างเขาตรงนี้ ไม่ว่าเธอจะเรียกร้องเงินจากเขาเท่าไหร่เขาก็ให้ และมันเป็นหนึ่งปีที่อยู่กับเขา มันแสนวิเศษโดยเฉพาะการได้มีชีวิตคู่ที่ร่วมกันกับเขา ทั้งสองจับมือกันเดิน เดินไปยังทางข้างหน้า บอดี้การ์ดของเขาในวันนี้ เธอสวมกระโปรงในชุดสีขาวบริสุทธิ์ มีผ้าคลุมหน้าและเขายืนรอรับอยู่ต่อหน้าบาทหลวง เธองดงามที่สุดในชีวิตของเขา เธอกำลังอุ้มท้องลูกของเขา จะให้เขาแพ้ท้องอีกสักสิบรอบเขาก็ยอม แหวนเกลี้ยงๆที่งดงามที่สุดถูกสวมลงบนนิ้วนางข้างซ้ายของเธอ เหมือนกันกับเขา มันถูกฝังเพชร ฝังเพชรเม็ดเล็กๆเอาไว้ซึ่งเธอเป็นคนออกแบบมัน เพราะเธออยากให้มันเรียบง่ายและดูเป็นคู่กันกับเขา นี่คือความรักที่เธอไม่คิดว่าเธอจะได้รับมัน และเธอมีความสุขเหลือเกินที่ได้ใช้ชีวิตคู่กับเขา บาทหลวง บอกให้เขาและเธอจูบสาบาน ฉันรักคุณ เธอบอกกับเขากระชิบ ชิดริมฝีปากในขณะที่เขายิ้มและจูบเธอราวกับว่ากลัวว่าคำว่ารักนั้นจะไม่ถูกกลืนหายไป จบแล้วนะคะ บอดี้การ์ดคนนี้คือเมียสุดหวงของผมนะ ก็ภาพหน้าปกกับอ่าอันนี้ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ <laughs> เพราะว่ามันตกไปทุกคน เออ งานมันเยอะนะ แพ้ท้องแทนเมียด้วยนะ อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามนะคะ เพื่อนๆที่กดติดตามแล้ว ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เวลาตาลงนิยายก็จะได้ได้ฟังก่อนใครนะคะ ฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะทุกคน เราจะไปต่อไม่ได้ถ้าเราไม่มีผู้สนับสนุนนะ อย่าลืมนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ